มหาวิทยาลัยนเรศวร เปิดให้บริการฉีดวัคซีนCOVID-19 สำหรับนิสิต บุคลากร และประชาชนอายุ 60 ปีขึ้นไป และประชาชน 7 กลุ่มโรค ตั้งแต่เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกระจายวัคซีนให้กับประชาชน ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ
การฉีดวัคซีนในครั้งนี้ก็เป็น สิ่งที่รัฐบาลได้ ให้ส่วนของการจัดสรรวัคซีนผ่านมาทาง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ โดยที่มีท่านผู้ว่าเป็นผู้สั่งการตรงนี้นะครับ แล้วก็เรากำหนดศูนย์ฉีดวัคซีนโดยที่ท่านอธิการบดีก็ได้ให้ความเห็นชอบในการจัดสถานที่ที่โอโถงนะครับ แล้วก็สะดวกสบายแห่งนี้ให้กับทางคณะแพทยศาสตร์ได้ทำการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนกับบุคลากรและนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรในครั้งนี้นะครับ
จุดบริการฉีดวัคซีน เราออกแบบพื้นที่โดยคำนึงถึงความปลอดภัย สะดวกรวดเร็ว เว้นระยะห่างอย่างเคร่งครัดค่ะสำหรับประชาชนนะคะ ก็เตรียมเพียงบัตรประชาชน และหลักฐานการลงทะเบียนในระบบหมอพร้อม จากนั้นก็เข้ารับบริการตามจุด โดยมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำอยู่ตลอดทั้ง 10 จุดบริการเลยล่ะค่ะ
ฉีดแล้วหรือยังคะ
ฉีดแล้วจ้า
เป็นไงบ้าง
ดีจ้าไม่เป็นไรเลยจ้าดีจริงๆที่เนี่ยดีจริงๆโอ้โหยิ้มแย้มทุกคนเลยอะ เอาใจทุกอย่างเลยมาฉีดวัคซีนกันนะสู้อย่างเดียวอย่าหนีอย่าถอยนะ
นอกจากผู้สูงอายุและผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคแล้วนะคะ กลุ่มนิสิตและบุคลากรที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนมาก่อนหน้านี้ เราได้เริ่มฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และนิสิตสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ส่วนนิสิตและบุคลากรคณะอื่นๆ อยู่ระหว่างการรอจัดสรรวัคซีน ซึ่งหากเมื่อใดที่ได้รับการจัดสรรวัคซีน เราก็พร้อมดำเนินการให้บริการฉีดวัคซีนทันทีค่ะ
จำนวนรวมที่เราฉีดไปแล้วทั้งหมดนี้นะครับ 3,300 คนนะฮะ 3,300 คนในจำนวนนี้ก็จะมีทั้งประชาชนด้วย มีบุคลากรของมหาวิทยาลัยด้วย แล้วก็มีนิสิตของมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ
ก็พอรับวัคซีนนะครับ ก็คิดว่าอย่างน้อยก็ มีความปลอดภัยในการพบปะผู้ป่วยได้มากขึ้นนะครับ
การที่รับวัคซีนนะคะ ที่จะต้องไปเจอ คนในชุมชนนะคะ มันก็จะช่วยเพิ่มการป้องกันตัวเรา แล้วก็เป็นการป้องกันของผู้อื่นด้วยค่ะ
การที่มีการระบาดเนี่ยมันส่งผลทำให้เกิดผลกระทบได้ทั้งในตัวผู้ประชาชนทั่วไป แล้วก็โดยเฉพาะผู้ให้บริการ ซึ่งคณะพยาบาลก็เป็นคณะที่ผลิตพยาบาลออกไป เพราะฉะนั้นบุคลากรทางด้านสุขภาพเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการป้องกันตัวเอง และก็ป้องกันประชาชนที่มารับบริการด้วย บอกได้เลยค่ะว่า 1 บริการดีนะคะ แล้วก็มีจุดต่างๆที่ชัดเจน ประชาชนเวลาเข้ามาเนี่ยค่ะจะไม่งงนะคะ สามารถการ flow นั้น flow ได้ดี แล้วก็เป็นการป้องกันในเรื่องของการที่จะมาใกล้ชิดกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของ social distancing นั้นมีประสิทธิภาพสูงสุดได้เลยค่ะ
นอกจากภาพการรับวัคซีน COVID-19 ของพี่น้องประชาชน ซึ่งถือว่าเป็นวาระแห่งชาติของคนไทยทั้งประเทศแล้วนะคะ อีกหนึ่งภาพที่เห็นได้จากที่นี่มน.คือพลังความร่วมมือของพี่น้องอสม.ในนามเครือข่ายคับ NU
ยินดีและดีใจค่ะที่มาให้ความร่วมมือกับทางโรงพยาบาลมน.แล้วก็มาประชาสัมพันธ์หรือว่าช่วยเหลือผู้ที่มาเนี่ยค่ะ
กำลังหลักสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในรพสต.หรือแม้กระทั่งพี่ๆที่อยู่ในเป็นอสม.ที่ประจำอยู่ในแต่ละรพสต.นะคะซึ่งช่วยแบ่งเบาภาระของบุคลากรในโรงพยาบาลได้เป็นอย่างดีนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะในความเสียสละทุ่มเทเครือข่ายของเราทุกคนทุกท่านนะคะ
ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับไม่กี่เดือนต่อจากนี้ไปผมคิดว่าประชาชนชาวไทยก็จะได้ฉีดวัคซีนกันครบถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเตรียมสถานที่แห่งนี้ไว้เมื่อ วัคซีนมาเต็มรูปแบบเต็มพิกัด เราก็จะสามารถจัดฉีดให้อย่างรวดเร็วนะครับ ผมคิดว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้มหาวิทยาลัยนเรศวรถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่จะกำลังจะสร้างอนาคตให้กับประเทศนะครับและจะเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชนอย่างแท้จริงครับ
จุดบริการวัคซีนณอาคารอุทยานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก ยังคงเตรียมพร้อม ทั้งกำลังคน ประกอบด้วยกำลังกายและกำลังใจ รวมทั้งทรัพยากรต่างๆ สำหรับการให้บริการฉีดวัคซีนสำหรับประชาชนทั่วไป นิสิต บุคลากร เมื่อได้รับการจัดสรรวัคซีน เพราะว่าเราคือมน.มหาวิทยาลัยแห่งอนาคตเพื่อชุมชนค่ะ